สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
ฮัลโหลครับ
พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองกรอบเซตนิดนึงนะคะพี่เปียกคะ1,500สัปดาห์ที่แล้วก็ test แล้วนะคะ แต่ว่าก็
ครับ
ยังยืนไม่ได้นะ สัปดาห์นี้มีโอกาสยืนได้ไหมคะ
ไม่น่าได้อะ
ยังไม่น่าได้อะคะ
ไม่น่าได้น่าจะยังติด
เพราะ ค่ะ เพราะอะไรคะ
คือตอนเนี้ยมันเป็นประเด็นคือว่าฝรั่งเขาเริ่มขายที่ทางย่านบ้านเราเนี่ยครับบ้างแล้วนะครับ อาจจะขายเพราะว่ามันใกล้เทศกาลคริสต์มาสหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าที่ตลาด จาการ์ตาตลาด ฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้ครับสิงคโปร์ก็มีแรงขายนะ เพราะฉะนั้น net sell จากนี้ไปหนักๆคงจะไม่มี
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็น่าจะแกว่งออกด้านข้างใช่ไหมคะ
น่าจะแกว่งเขาด้านข้างครับ
ค่ะขอ
แล้วก็หุ้นหลักๆที่ขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นเดลต้าเนี่ยเริ่มมีสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
แบบเริ่มย่อเริ่มย่อเริ่มแบบพักอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ แต่การพักมันจะออกข้างๆมันจะไม่ถึงขนาดแบบลงแรง
ค่ะ
ถึงขนาดลงแรง
ขอกรอบในสัปดาห์กับกรอบอีกครึ่งหลังของเดือนนี้ได้ไหมคะพี่เปียกคะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
รายสัปดาห์เนี่ยผมว่าติด1,500นะครับ ส่วนครึ่งหลังของปีเนี่ยจะข้ามได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ควรจะข้ามครับเพราะว่าครับโดยรวมเป็นเรื่องขาขึ้นสำหรับตลาดไทย
ครึ่งหลังของเดือนก็คือภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสข้ามไป 1,500
ใช่ใช่ครับวันสุดท้าย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ถ้าข้ามไปนี่จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
แนวต้านจะอยู่ที่1,580แต่ว่าจะไปเกิด1,560ถึง1,580นะครับแต่น่าจะเป็นเดือนมกรามากกว่าครับพี่ไม่น่าจะใช่เดือนนี้
ค่ะ พันเท่าไหร่นะคะ1,560เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เป้าใหญ่ในการขึ้นรอบนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณนั้น
ตอนนี้เริ่มได้ยิน เสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมานะคะว่า
ครับ
เริ่มมีมุมมองเชิงเทคนิคเชิงพื้นฐานออกมาถึงเป้าดัชนีนะทั้งภายใต้ EPS growth หรือว่ามุมมองในเชิงเทคนิคนี่ไปไกลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ปีหน้านี้พี่เปียกมองยังไงคะ
ขอบ ผมดูได้เป็นช็อตๆไปครับผมไม่สามารถจะดูไกลมากๆได้
ค่ะ
รอบนี้ถ้าขึ้นเต็มที่ก็ให้แค่1,560 1,580แต่ว่าในทาง fundamental หรือตัวเลขกำไรของตลาดเนี่ยทาง CGS-CIMB ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์พื้นฐานของผมเนี่ย ให้แค่1,550ให้1,520ครับ
ค่ะ ในปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีหน้าครับ
ปีหน้าเลยนะคะ
ครับครับ
ถ้าสถานการณ์
1,500 560 1,580ก็ปีหน้านะครับไม่ใช่ปีนี้
ค่ะ ค่ะ พี่เปียกคะ คือพี่เปียกเกาะติดฟันโฟพอสมควรนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง แล้วก็แนวโน้มต้นปีหน้าด้วยนะคะ
คือตอนนี้เขาขาย คือปัจจัยสำคัญอยู่ที่โคโรนาไวรัส case นะครับใน เอเชียเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่เกาหลีใต้นี่ก็เริ่มมีปัญหาของเราก็เริ่มมีปัญหานะครับ
ค่ะ
อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ ไต้หวันพวกนี้เริ่มมีแรงขายเป็น net sell ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ เขาคงอยากดูตัวเลขก่อนว่าสามารถควบคุมได้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยแรงซื้อจากนักทุนต่างประเทศไม่น่าเยอะครับ
ค่ะ
เมื่อไม่เยอะไม่น่าเยอะมันไม่น่าจะพาข้าม1,500ไปได้
อืม
แต่ว่าไอ้คนที่พาข้ามน่าจะเป็นผู้กองทุนคนที่ซื้อ SSF อะไรพวกนี้ครับก็มาช่วงปลายปี
ค่ะ
มากกว่า มันก็เลยไปได้ไม่น่าไกลครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้อง wait and see แกว่งออกด้านข้างนะคะ ขอแนวรับทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ สัปดาห์นี้กับช่วงครึ่งหลังค่ะ
ได้ครับสัปดาห์นี้ให้แนวรับแล้วก็ให้ทั้งเดือนเลยนะครับ น่าจะ 1,440 ถึง 1,450 เป็นแนวรับสำคัญครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีคิดว่าอาจจะมีถอยลงไปลึกกว่านั้นแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ควรหลุดครับ
เปลี่ยนเทรนด์ ค่ะ 1440 1450 นะคะ
ใช่ครับไม่ควรหลุดครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่เปียกมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตามต่อสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะ ช่วงนี้กลยุทธ์นะคะ Wait and see หุ้นที่ขึ้นมาเยอะอาจจะต้องมีการ take profit ก่อนนะคะ เพราะว่า ขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงค่ะ ตอนนี้เบื้องต้นแนวต้านจะติดอยู่ที่บริเวณ 1,500 นะคะ ถ้าภาพใหญ่ช่วงครึ่งหลังก็ 1560 แต่ว่าในเชิงของพื้นฐานเนี่ยนะคะ ตัว valuation เนี่ยอยู่ที่ 1520 ซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีแรงพักในช่วงปลายเดือนนะคะ คือปลายปีนี้นะคะ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับจะอยู่ที่บริเวณ 1440 1450 ห้ามหลุดเด็ดขาด ถ้าหลุดเนี่ยภาพจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เล่นตามกรอบค่ะ 1440 1,500 1440 1,500 ท่านก็สามารถที่จะเล่นตามกรอบได้โดยเฉพาะใครที่เล่นตัว S50 นะคะ ทั้งฝั่ง short แล้วก็ฝั่ง long นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นล้อดัชนีไปตามกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้เราใกล้ชนกรอบบนที่บริเวณ 1,500 จุดนะคะ ก็ถ้าในกรณีที่ชนแล้วไม่ผ่านท่านจะ short ลงมาก็สามารถใช้ตัว DW เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะ กว่าการ ใช้ S50 Series Z อย่างเดียวนะคะ ก็ได้ทั้ง call นะคะ คือ long มองขึ้นแล้วก็ตัว put นะคะ short มองลงค่ะ ใครที่เทรด DW อยู่แล้วนะคะ ให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะ จะมีตัว DW ที่มองขึ้นคือตัว S5028C 2012B ตัวนี้จะมีค่า gearing อยู่ที่ 11.5 sensitivity 1.12 ใครที่มองว่าชนแนวต้านแล้วไม่ผ่านจะ short หรือ put ลงมา S5028P 2012B ตัวนี้ค่า gearing 11 นะคะ sensitivity 0.53 ค่ะ ท่านสามารถเป็นเพื่อนกับ Macquarie DW28 จะมีการเสิร์ฟบทวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะคะ ดัชนี S50 ภาพรวมของ Set Index นะคะ ดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกง แล้วก็ตัว S&P 500 ฝั่งของสหรัฐนะคะ ให้ท่านถึงทางไลน์เลย แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนานะคะ การแข่งขันต่างๆ ก็มีมากมายนะคะ สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับ Macquarie DW28 ได้เพียงแค่สแกน QR Code มุมจอค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ คือติดตามเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com